สวัสดีครับพบกับSEAYAอีกแล้ววันนี้เราไปกันที่
ภูกระดึง
ตอนนี้เราอยู่ที่หมอชิด2นะครับ เราต้องมาขึ้นรถทัวร์ที่นี่
ใช่รถทัวร์ออกตอน สามทุ่มครึ่ง
ตอนนี้ตอนทุ่มครึ่งเหลืออีก2 ชั่วโมง เราต้องรออยู่ที่นี่ได้
รีบไงเรารีบ
เดี๋ยวเราจะดูรอบๆว่าที่หมอชิด2เป็นยังไงบ้างนะ เราไม่ได้มานานมากแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์ Subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
SEAYA ไปดูกันเลย
ไปกันครับ มาถึงที่หมอชิดแล้วหาป้ายไปสายอีสานนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยได้มาจะงงๆนิดหน่อยนะครับ จะขึ้นทางลาดมาจอดที่ชั้น 3 เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าทางเข้าที่ 2 ชั้นที่ 3 กันครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ ก็มันจะเป็นทางเข้าที่2ชั้นที่3นะครับ ที่เราจะเข้าไป
ทางเข้าที่2ชั้น3ตรงนี้ก็คือขายตั๋วเต็มไปหมดเลย อ๋อตรงนี้มันก็จะมีเขียนนะว่าเป็นของทัวร์อะไรไปจังหวัดไหน
ไม่ได้มานานนะ เพิ่งรู้ว่าเขามีที่ขายตั๋วแบบนี้ด้วย โอ้
ตั๋วที่เราซื้อมาจากช่อง 06 แอร์เมืองเลยนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ใกล้ๆกับ food court ตรงนี้เลย ถ้าเข้ามาจากทางเข้าที่พวกเราเข้าก็คือเลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินมาสุดจนถึง food court ตรงนี้ พวกเราซื้อเป็นแบบ VIP คนละ 550 บาทต่อขา ไปกลับก็คนละ 1,100 บาท ถ้าเราจะเดินไปขึ้นรถเราต้องออกชานชาลาตรงนี้ ก็ดูจากป้ายอันนี้คือชานชาลาที่1ถึง40 ถ้าเราอยู่ระหว่าง1ถึง40 ก็คือเดินมาทางนี้เลย
ใช่ครับ ก็เดินผ่านศูนย์อาหารตรงนี้ ถ้าหิวก็กินตรงนี้ได้เลย
ใช่ เดินเข้าไปดูก็ได้
เดี๋ยวเราจะไปชานชาลากันนะครับ รถของเราจอดที่ชานชาลา 27 ถึง 29 นะครับ ก็ออกตรงชานชาลา 1 ถึง 40 นี้นะครับ
อ้าวนั่นไงมีรถแล้วอ่ะ
เหมือนรถจะออกก่อนเวลานะครับ ออกเวลา 15 นาที
ใช่
แต่เราจะพูดเสียงดังไม่ค่อยได้
เพราะว่า
เกรงใจคนอื่นครับ ก็เดี๋ยวอาจจะถ่ายข้างบนนี้แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวน่าจะไปเจอกันที่ผานกเขาไปกัน ตอนนี้เราถึง 4:30นะครับ แล้วเดี๋ยวรอเอากระเป๋ากันอยู่ครับ ตอนนี้เราอยู่ร้านเจ้กิมผานกเขานะครับ ก็มาถึง 4:30เดี๋ยวต้องขึ้นรถต่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้น่าจะ มีเวลาเข้าห้องน้ำห้องท่ากันนะครับ กินข้าวให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว เราจะไปขึ้นรถแดงตรงนี้นะครับ เพื่อไปต่อ
และเที่ยวเวลาของรถโดยสารนครไทยไปยังสนามบิน ทางร้านมั่นใจว่าการเดินทางจะวางเมนูตามที่สั่งไว้บนรายชื่อของท่านตามที่ท่านได้เขียนไว้ ปกติแล้ว
50 บาทไม่ให้
เรื่องของความปลอดภัยด้วยค่ะ
เรามากิน
เราขอสงวนสิทธิ์ที่จะคืนโทรศัพท์ให้แก่ท่านเมื่อท่าน
ข้าวตอนเช้า
4:30
มีความประสงค์ที่จะรับคืน โดยแสดงบัตรรับโทรศัพท์ต่อเจ้าหน้าที่ทาง
<laughs> ตีสี่กินเป็นไข่กระทะ
ตอนนี้เป็นเวลา
ร้านเท่านั้น
สันก็
เท่าไหร่คะ
นะคะ
ไข่กระทะ
ขอบพระคุณค่ะ
4:40ค่ะ
แล้วเขาก็จะมีข้าวราดแกง
We also have day room provided for the tourist who needs
ไหลลงใน หาเลย
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
privacy.
60 บาทครับ
60 บาท
In the room, we provide
3 อย่าง ตอนนี้มาซื้อกาแฟสดนะครับ เจอ เจ้าของร้านอยู่ตรงนี้ ใช่ครับ อ้วนมาก <laughs> ตอนนี้เขากำลังขายกาแฟอยู่ <laughs> อเมริกาโน่ร้อนนะครับอเมริกาโน่ร้อน ตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ขึ้นรถสองแถว
ใช่
ไปที่ภูกระดึงกันต่อ
ไปทางนี้
ระยะทางประมาณ 11 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 15 นาที โอเค ไปกันครับ
ไป
ตรงโน้น รถสองแถว นี่ ตรงนี้ครับ สองแถวที่เราจะไปกัน ตอนนี้ เรารอไม่ไหว <laughs> เราเลยเหมาอ่ะ
เหมาก็ขาดอีกนิดเดียวเอง
<laughs> สี่คน สี่คนคนละ75 บาท
ต้องรอถ้ารออีกสองคนมันไม่มีใครมาสองคน
ใช่ เขาขับไวอยู่นะเด็ก สงสัย <laughs> จะทำรอบ
ผู้ใหญ่40
ได้มาแล้ว4
ได้มาแล้ว
ใบ อันนี้เราจองคิวขึ้นภูกระดึงมาแล้วนะครับ
ในคิว
จะมี2แบบคือจองผ่านแอปกับจอง walk แบบ walk in เข้ามาจองเลยเนาะ
แต่ว่ามันก็มีโควต้าของมันอะ walk in ได้แค่กี่คนเลย
โอเค นี่เขียนชื่อนะครับที่จองไว้แล้วก็รับบัตรคิวไป นี่เราจองมา4คน นี่ครับเดี๋ยวต้องยื่น คู่กันนะครับ ที่เราซื้อเมื่อกี้40 บาทกับบัตรคิวที่จองมานะครับ เดี๋ยวยื่นที่ด่านตรวจที่3นะครับ
ตรงนี้ซันกำลังลงทะเบียนรับเต็นท์ แค่รับว่าเราจองมาแล้วก็มาถึงแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปเอาเต็นท์ข้างบน
อันนี้คือที่เราจองพวกเต็นท์กับอุปกรณ์นอนไว้เนาะก็มาโชว์ให้เขาดู แล้วก็อันนี้มีจองพื้นที่กางเต็นท์เพิ่ม
เราเอาเต็นท์มาเองคนนึง
อืม
ก็เลยจองที่กางเต็นท์อีก60
ใช่
บาท
เออโชว์ให้เขาดูแล้วเขาก็เหมือนเซ็นไว้แล้วเขาก็จดว่าแบบเรามาอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวไปโชว์ข้างบนได้เลย
โอเคไปกัน
ได้
อันนี้เรามาทำประกันอุบัติเหตุนะครับคนละ10 บาทนะครับ
คนละ10 บาท เรากำลังจะไปจ้างลูกหาบกัน หลังจากลงทะเบียนแล้วก็ให้เดินตรงมาเลี้ยวซ้ายจะเจอ จุดที่4จุดรับส่งสัมภาระ มาต่อแถวนะ
วางสัมภาระไว้เลยค่ะ
3 ใบ
แล้วมาซื้อบัตรด้านนี้คนนึงค่ะ ส่งตัวแทนมาซื้อบัตรด้านนี้เลย
บัตรใบละ5 บาทนะ <laughs> เขาบอกให้เขียนชื่อ ให้เขียนชื่อเหมือนกันทุกใบเลย
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวไปจ่ายข้างบนใช่ไหมคะ ได้รับสัมภาระแล้วค่อยไปจ่ายเงินกับลูกหาบ มีแค่เราแล้วก็จบแล้ว
นี่เดี๋ยวเราจะขึ้น
เออว่ะ
จากตรงนี้ฮะ
เงียบกริบ
ขึ้นไป
ให้บอกแม่ก่อน
โอ้
แค่ซำแฮกเนี่ยเราก็ตายแล้วเห็นเขาตายกันที่ซำแฮก
ใช่
ล่ะ
ใช่ เขาบอกว่าจะท้อมาก
200 เมตรจะได้พักแล้วอีกนิดเดียว
เพราะว่ามันชัน
เฮ้ยไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง
นี่เราก็จะต้องยื่น
นี่เดี๋ยวเราต้องยื่นนะครับ
นี่จะเป็นจุดที่เราจะเริ่มแล้วนะคะทุกคน ยื่นแล้วก็ลงชื่อ ตอนนี้เวลา 6:54 กำลัง 7 โมงพอดีเลย สุดยอด
เข้าทางนี้ ไปกัน โอ้ แค่เราเห็นจุดนี้ก็ <laughs> แบบนี้มันก็ชันแล้วนะทุกคน
อย่ามองไปข้างหน้าอย่ามองไปข้างหน้า
<laughs>
เออเขาบอกให้มองเท้าตัวเอง
เหรอ
เราจะได้
ไหวไหมครับ
ค่อยๆยังไม่รู้สึกอะไรเลยใจเย็นๆ
ซีนี่ผ่าเข่ามา2รอบแล้วนะครับ
<laughs>
เราจะดูว่าไหวหรือเปล่า
เราไปแบบช้าๆแต่อากาศโอเคไม่ร้อนตอนนี้
แต่ก็ใช่เราไปช้าๆแล้วกัน ใช่
กำลังจะ7 โมง
หลักการที่เราเรียนรู้มาก็คือก้าวสั้นๆนะ ใช่ไหม
ค่อยๆไปใช่ไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบ นี่ครับ
กี่โมง
เราน่าจะถึงสักบ่ายนะครับตอนนี้หยุดถ่ายรูปกัน
ถึงแล้ว
ถึงภูกระดึงแล้วนะครับตอนนี้
ถึง
ถึงหลังแปรแล้ว
เวอร์ เดินมายังไม่ถึง5 นาทีอุ้ยสวยอ่ะ
ไปต่อครับ
ไป
ไป
โอ้สวยอ่ะเฮ้ยวิวดีมาก
หมอก
จะมีบันไดเป็นบางช่วงนะครับที่มันชันจริงๆ มาจุดนี้ก็ ว้าวกับ
สวยมาก ตอนนี้คือ 7:15 วิวนี้ดีมาก
วิวสวยนะ
สวย
ขนาดยังขึ้นไม่สูงนะ แต่เราก็หอบกันแล้ว ตอนนี้มันมี ทางซ้ายกับขวานะครับ ซ้ายจะเป็นบันไดแต่ว่า เราเลือกแบบ ทางที่ไม่มีขั้นนะครับจะได้ เซฟแรงไว้
ไปดูรีวิวมาแล้วเขาบอกว่าแบบนี้เหนื่อยน้อยกว่า ใช้แรงน้อยกว่าเราต้อง save แรงไว้เพราะเรายังไม่ถึงซำแรกเลย
ได้ฟังเสียงนกนะครับ ตอนที่เราเดินขึ้นก็ มีความสุขละ
นี่ ตอนนี้7:30เราถึงบางกอกค่ะ
เหลืออีก200เมตรนะครับถึงซำแฮก
แต่ว่าพอใกล้ๆถึงเขาออกมาจะชันมากนะ
ตรงนี้ก็ชันแล้วเนี่ย ทางนี้น่าจะเหมาะตอนที่มันแห้งๆอะนะ แต่ว่าถ้า
ใช่
มีฝนตกอะไรเงี้ยก็ ไปทางที่เป็นบันไดแล้วกันนะ
เลี่ยง แต่จริงๆไม่มองข้างบนอ่ะ ก็ดีนะเวลาหันไปมองแล้วมันท้ออ่ะ
<laughs>
มันดูสูงอ่ะแต่ถ้าค่อยๆเดินตรงหน้าไปเรื่อยๆมันก็โอเคนะ
ข้างบนก็มี แบกถังแก๊สขึ้นด้วยนะครับ สุดยอดเลย ตอนนี้เราถึง ซำแฮกกันแล้วครับ
น้ำหวานแตงโม
อยากกินน้ำหวาน
อยากกินน้ำหวานเหมือนกันอยากกินน้ำแดงโซดามัน
แหกไหม
แหกแต่ดีกว่าที่คิด
โอ้ดีกว่าที่
ดีกว่าที่คิด
แต่เริ่มเมื่อยเริ่มเมื่อย
ได้อยู่นะ
เออเริ่มเมื่อยแล้วก็ดูเหงื่อมา
ตรงซำแฮกตรงนี้นะครับมีของขายเต็มเลย อันที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นแตงโมนะครับ แตงโมน่ากินมาก กินแตงโมไหม
แตงโมแตงโมแตงโม
คนนี้ไม่ชอบแตงโมนี่
จะไปกิน จะไปกินน้ำแดงโซดา
อันนี้เรากินแตงโมกันครับ
เอาปะแตงโมเถอะ
เอา
แตงโมหวานๆนะลูก
โอ้
ไม่มีทานน้ำทานแตงโมเย็นก่อนจ้า
แตงโมเท่าไหร่ครับ
คุณน้องเอาไหมซื้อละ15 บาท
15 บาท
มีน้ำ
น้ำแดงโซดามะนาวมีสปอนเซอร์มีเกตาเลด แล้วก็มีน้ำปั่นผลไม้ปั่นมีส้มมะนาวแตงโมมะพร้าวปั่น
เอาแดงโซดา มะนาวค่ะหวานน้อย
แตงโมไหมลูก
เป็นสองแก้วเป็นสองแก้วเลยนะ
อ้าว
เอาสองแก้วเนาะแดงโซดามะนาวสองแก้ว
ครับ แตงโมครับ
หวาน
มี
เออ
น้อย
หวานน้อยไหมซัน
หวานน้อยด้วย
แตงโมอร่อยมาก
สดชื่นเลยฮะ น้ำแดง
ตอนนี้ยังมีหมอกอยู่
มืด สดชื่นมากค่ะ ดีมากเป็นอะไรที่แนะนำที่ซำแฮก
<laughs>
ดีมากๆไปแล้วกำลังไปสักซำแฮกซำแฮกมีขายทุกอย่างนะน้ำแตงโมเคาน์เตอร์เพนปลอกแขน
มาถึงจุดนี้ต้องซื้อฮะ <laughs> ใช่
ถ่านไฟฉายอะไรใด
เขามีหมด
ๆใช่ ปกติดูคลิปมาคนเยอะมากนะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะ
อ๋อตรงนี้เขามีห้องสุขาด้วยนะเนี่ยเห็นไหม
เออใช่เนี่ย
เออก็ไปตรงนี้เลย ออกจากซำแฮกมาก็ยังเป็นพื้นราบนะครับอันนี้ยังไหว สบายสบาย นั่นไง <laughs> สบายสบายแล้วอึกเลย ตอนนี้ถึงซัมบอนแล้ว Love I need somebody love
ดูหลังซัมบอนสิคะ โอ้ยเธอดูหลังซัมบอนฮะ
ซัมกกอก
หลังแตกไปอีก3 กิโล
ตอนนี้เราถึงซัมกกอกนะครับป้ายอยู่ตรงนู้น แต่มันมีอีกทางหนึ่ง ตรงนี้ถึงซัมกอซางแล้วนะครับ มีคนจะกินข้าวนะครับตอนนี้
หิวว่าก็กินตั้งแต่ตี 5
ข้างบนนี่สะดวกสบายนะครับ มีอาหาร ตามสั่งให้กินเลย ตอนนี้เราสั่งกะเพราไก่กะเพราหมู ราคาข้างบนก็ประมาณ เท่าไหร่ 50-60นะครับ มาแล้วข้าวมาแล้ว
แต่เขากินไม่หมด
ตอนนี้เรากินข้าวเรียบร้อยแล้ว
พอกินเสร็จแล้วเย็นเลย
ตรง ซัมกอซาง
ตามกอซาง
ครับ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อ
กินเสร็จแล้วอากาศเย็น
อากาศเย็นมากหนาวเลยอ่ะ โอ้โห ดูข้างหน้าสิครับ
โหอันนี้แหละที่เคยเห็นในคลิป
<laughs>
<laughs> เขาบอกว่าของจริงมัน
ดีที่กินข้าวก่อน
ชันกว่า
โอ้โห ตรงนี้ก็สูงนะ
ตายละคุณแม่ ดูเกม
โอ้โห ดูพลังไข่เจียว
พลัง <laughs> พลังไข่เจียว
นำหน้าไปเลย นี่พลังแตงโมตามหลังเลย เราเอาเป้าหมายเล็กๆก่อนนะครับ เราจะไปที่ซัมกกว่า อีก 440 เมตร เดี๋ยวดูว่า 440 เมตรนี่ไกลเท่าไหร่ ไปกัน ถึงจุดซัมกกว่านะครับ 440 เมตรเมื่อกี้ โอ้ใช้เวลานานเหมือนกันนะ
นานนะ
400 กว่าเมตรเอง ตอนนี้เรานั่งพักกันอยู่ที่ ซำกกว่า ทุกๆซัมนะครับ เกือบทุกๆซัมเขาจะมีร้านค้าแบบนี้เนาะ ก็พักกินอะไรเย็นๆได้ โดยเฉพาะแตงโมอร่อยมาก
พูดเลย
ตอนนี้เราถึงซำกกไผ่แล้วครับ ดูจากบริเวณ รอบๆมีต้นไผ่ เขาเลยตั้งชื่อว่าซำกกไผ่ ตอนนี้ถึง จุดสกัดซำกกโดน
เย้
ได้พักละ ตรงนี้รู้สึกร่มรื่นมากครับ มีเสียงนกด้วย นะ แถวนี้จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะ ตอนนี้เราถึงซำครู่
ทำแค่
ซำแคร่แล้ว นั่งแคร่นี่นะ แคร่ไม้ไผ่ เดี๋ยวเราต้องขึ้นบันได มีเราเจาะ เราเกาะ เราจับ ทางตรงนี้ชันใช้ได้ครับ ขึ้นมา ลำบากนิดนึง
ใกล้แล้ว
เอาละครับสี่ ขึ้นบันไดละ
ใกล้ตุยแล้ว บันไดนี้
บันไดเกือบ90องศา
โอ้
ชันมาก วิธีการหนึ่งนะครับที่จะทำให้เรามีกำลังใจในการขึ้นก็คือ พูดเรื่องของกินนั่นเอง
ของกินข้างบน เรา อยากกินน้ำแดงมะนาวโซดา
ซีจะกินน้ำแดงครับ ซันกินอะไร
กินเฉาก๊วยนมสด
เกม
หมูกระทะ
<laughs>
เธอ
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
อุ้ย โรตีก็อยาก หิวแล้วอ่ะพูดไปพูดมา ฮะ เฮ้ยปลาท่องโก
นี่คือแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเดินขึ้นไปให้ถึง
เพราะตอนท้ายมันช่าง ทรหดเหลือเกิน คืออะไร
นี่ เรามาถึงกิโลเมตรที่5แล้ว
จริงกะ แต่แม่มันบอกเราเดินมา5 โลแล้ววะ
<laughs> ถูกแล้ว
5 โลครึ่งอะ
ตอนนี้เราต้องขึ้นอันมหาโหด
สู้
ดูครับทุกคน โอ้โหแบบนี้เลย <laughs> ไป
ไป
เธอ ดูตรงนั้น
โอ้ กำลังจะบอกว่าบันไดเขาก็โอเคอยู่นะ ขึ้นไม่ยากมากแต่พอเงยหน้าขึ้นไป
ทำไมสูงขนาดนั้น
ไหนบอก9 อัน
อันนั้นน่ะโห ตายแล้ว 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 ซ้ายหรือขวาก็มีค่าเท่ากัน ขนาดนี้นะฮะ เกือบ90องศา
เออมันเสียว
เกาะขึ้นเกาะขึ้น
เออเราถึงยังอ่ะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้วมา อ่ะ
กลัว
มา
ใกล้ถึงความสำเร็จแล้ว ใช่ไหมทุกคน ใกล้แล้ว
เมื่อกี้แทบตาย
เสียใจจริง
มือเย็นเลย
บันไดสุดท้าย กลัวเลย
ในที่สุด
อยากถ่ายรูปตรงนี้
ในที่สุด
ในที่สุดเราเห็นป้ายนี้
ครั้งหนึ่งในชีวิต ตอนนี้เราถึงหลังแปกันแล้วครับ
เย้ในที่สุดเราก็ถึงป้ายนี้
ใช่เราใช้เวลาไปประมาณ
<laughs> ตั้งแต่7 โมง 8 9 10 11 12 5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงถึงเที่ยงพอดีอะนะ
แต่5 ชั่วโมงเราพักกินตั้ง 2-3 รอบนะ
เราพักบ่อยพักเยอะ
เหมือนถ้าดูตามที่แบบจับเฉพาะเวลาเดินอะประมาณ3 ชั่วโมงครึ่ง ที่เหลือคือพักและกิน แต่ก็
ก็
ดีกว่าที่คิดนะแค่รู้สึกสำหรับเราเหนื่อยตอนท้ายเนาะ ตอนที่มันปีนเยอะๆอะ
มันชันตอนท้ายๆเนาะ
ใช่ตอนที่จะก่อนจะถึงหลังแปอะ แต่ก่อนหน้านั้นโอเคนะ
ข้างบนก็เขาก็จะมีพื้นที่โล่งๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เขาเดินขึ้นมาถึงแบบเรานี่แหละก็นั่งพักกันก่อนนะครับ แล้วก็มีรถยนต์ข้างบน ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่ารถยนต์ขึ้นมายังไง แล้วทำไมไม่นั่งรถยนต์ขึ้นมา นะครับแล้วก็ จะเห็นวิวข้างล่างแบบนี้นะครับ หลังแป้นี่ วิวนี่สวยมาก ตอนนี้เราต้องเดินเท้าเข้าไปอีกนะครับ เดินเข้าไปอีก 3.5 โลนะครับ ถึง จุดที่เราจะพักกัน ตอนนี้เราก็เดินกันแบบชิลๆเลยนะครับ เพราะไม่ต้องเดินขึ้นเขา
ใช่คือประทับใจมากเลยพอเดินทางราบนี่รู้สึกว่าชีวิตดี
<laughs> เดินง่ายกว่าเยอะมาก
<sighs>
แต่ว่ามันจะมีแดดแค่นั้นเอง
ใช่
ที่เป็นอุปสรรคของเราตอนนี้ แล้วก็ อาจจะเป็นทางเดินเป็นทราย
อืม
ดูคนอื่นเขาก็เดินกันครับ เดินตรงไปยาวเลย แล้วก็มีแนะนำนะครับ มาถ่ายรูปตรงนี้ ต้นไม้อยู่ตรงกลางเลย
เอ้ยน่ารักจับจับจับ สุดคิว
ต้นสนอยู่ตรงกลางถนนนะ
ครั้งแรกที่บอกให้ ทำให้
นี่ ตอนนี้เรากำลังจะถึงแล้ว ที่พักของอุทยาน
ใช่นะน่าใช่นะเลี้ยวขวาก็น่าจะเห็นเต็นท์แล้ว
<laughs> ถึงแล้วนะครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูกระดึง ตอนนี้ อุณหภูมิ 28 องศานะครับ ตอนนี้เราจะไปติดต่อเรื่องเต็นท์กันใช่ไหม
แล้วก็อยากจะไปซื้อสมุดที่ระลึก
หนังสือ
นี่นะคะรับจ่ายเต็นท์
รับใจแก่ข้างนอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มี20 บาทค่ะสองแผ่น
อันนี้คือแผนที่ใช่ไหมคะแล้วก็พาสปอร์ต2อันเนาะเอาพาสปอร์ต2อันค่ะ
สแตมป์เลยไหมคะ
สแตมป์เลย นี่พาสปอร์ต
สแตมป์เรียบร้อยแผนที่ใบละ10 บาท
แผนที่เวลา10อันนี้ตะกี้บอกเท่าไหร่นะ140ใช่ปะ
120
120 ไปดูค่าคือผู้พิชิตภูกระดึง 17 กุมภาเย้
มาตรงนี้นะ
ตอนนี้แจ้งสัมภาระลงเขา
แจ้งสัมภาระลงเขา7 โมงถึง10 โมง
เราต้องมีกางเต็นท์ด้วยจะได้เลือกอันเหมาะๆที่อยู่ใกล้ๆกัน
แล้วก็จอง
แล้วเดี๋ยวเดินมาบอกเขาใช่
เอาของจองไว้ได้เลย
ใช่
แล้วเราก็จะอยู่แถวแถวลายพราง ตอนนี้เรา ไปรับเครื่องนอนมาแล้วครับ
ชุดเครื่องนอนโตโต้
ทอเต็มผืน
หลับเต็มตื่น
ด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้
เนี่ยเราอยู่ตรงเต็นท์ลายอะไรนะลายพรางตรงนี้เหรอ
ใช่
เขาบอกว่าห้องน้ำใกล้สุดทางนี้เธอ
เหรอ
เออนั่นไงเห็นปะ
อ๋อโอเค
และในที่สุดเราก็ได้เต็นท์ค่ะทุกคน196และ195
เต็นท์ใหญ่อยู่นะ
แล้วเราก็ได้ของโยนเข้าไปก่อนแล้วอย่าโว้เธอ
เต็นท์ใหญ่ใช้ได้ <laughs> ดูของข้างใน
โซเรียว
นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เดี๋ยวค่อยจัดเพราะว่าตอนนี้ สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคือด้านนี้ค่ะ
เรามีจองมา2เต็นท์แล้วก็เอา
จองพื้นที่
จองที่เพื่อ กางเต็นท์เองอีก1ที่
คนนี้เขาเป็น professional ทางด้านการเดินเขาและกางเต็นท์ค่ะ
ได้กางเต็นท์มาแล้วทั้งหมด2 ครั้งถ้วน
2ครั้งถ้วน
หลังจากที่เราตื่นนอนกันมาครับดูเสียง เป็นตัวอย่างเลยที่ ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่
เสียงอุอีอุอี
ใช่ ตอนนี้เราก็จะไปกันที่ผาหมากดุกนะครับ ก็ไปดู ตะวันตกนะครับ
<laughs> ข้างหน้าตัวอะไร
ตอนนี้เราก็ถึงผาหมากดูกกันแล้วครับ
แต่ดูครึ้มๆเนาะ
<laughs> ใช่ ไม่รู้ว่าจะมีตะวันตกดินหรือเปล่า ผาหมากดูกนะครับ ตอนนี้เราก็ จับจองพื้นที่นั่งเองแล้วกัน สภาพ ผาหมากดุของวันนี้นะครับ มันท้องฟ้ามันจะดูครึ้มๆอ่ะ แล้วไม่เห็นพระอาทิตย์เลย ตอนนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับ เพราะว่า
แสงกำลังจะหมดแล้ว
มีเมฆบัง ใช่
หันไปเห็นส้มๆเห็นไหม ไม่เห็นอะไรเลยในกล้อง
ส้มๆไม่เห็นแล้ว กลับแล้วเนาะ ไปกินหมูกระทะกัน
ไปกินหมูกระทะ ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วอะ
เย็นมาก มุมนี้ต้องบอกว่าสวยมากครับ
ฟ้าระเบิดพอดี
มีดอกไม้ใช่ แล้วสีฟ้ามันได้ เดี๋ยวเราแปะรูปไว้ให้ดูนะครับ แปะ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  สำหรับอาหารเย็นที่ภูกระดึงคือ
หมูกระทะ
เรายังเหนื่อยกันไม่พอ
ใช่ เหนื่อยมาก
เรายังจะหาเรื่องปิ้งหมูอีก
แล้วก็ข้าวแถมข้าวผัดด้วย
วงเราก็มา
แต่ว่าเกมกินเนื้อสด ต้องขอบอกทุกคนว่าวันนี้เหนื่อยมากครับ ขอลาทุกคนไปกับหมูกระทะแล้วกันนะครับ EP หน้าไปชมวิวด้วยการปั่นจักรยานกับพวกเรานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ หรือใครมีคำถามอยากพูดคุยกับพวกเรานะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ See ya แล้วเจอกัน